ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามีโอกาสได้ นั่งอยู่กับสุภาพบุรุษท่านหนึ่งนะครับท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับมีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง ก็คงจะต้องให้ท่านได้ตรึกตรองครับว่าเรื่องราวต่อไปนี้ มีบางสิ่งบางอย่างหรือไม่ที่ไปสัมผัสหรือไปเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกับสุขภาพร่างกายของคุณผู้ชม นะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างวันนี้เราขอต้อนรับคุณลุงเฉลียวปานโตครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
ผมจริงๆผมเรียกพี่ได้เลยเดียว <laughs> อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
หกสิบครับ
หกสิบปีแล้วเหรอ
ครับผม
คุณคุณลุงเฉลียวเป็นคนที่ไหนครับ
ผมจังหวัดสิงห์บุรีครับ
เป็นคนสิงห์บุรี
ครับ
ปัจจุบันอยู่ที่ไหน
มาอยู่บางกรวยนี่ครับมาทำงานครับ
บางกรวย บางกรวย พระรามห้า
ครับผม
มาทำอาชีพอะไรครับ
มาที่โรงงานกรอบรูปครับ
อ๋อทำกรอบรูปรูปภาพเราเนี่ยนะ
ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณคุณแม่
ตอนนี้อยู่กับภรรยาครับ
ครับผม ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพบ้างตั้งแต่ตั้งแต่หนุ่มๆอะไรจนถึงปัจจุบันนะครับ
เนี่ยมาจะเป็น เวียนศีรษะตาลายดีหน้ามืดไปเฉย
เวียนศรีษะ
ครับ
อยู่ดีๆล้มมีมีวูบมีอะไรยังไงอาการเป็นยังไงครับ
มันหน้ามืดเหมือนอย่างกับวูบ วูบ
วูบลงไปเลย
ครับ
ไม่รู้สึกตัวตอนวูบ
นะ
เคยเคยเคยสังเกตไหมก่อนที่จะมีอาการตรงนั้นมาเนะ เรามีอะไรบอกเหตุว่าเดี๋ยวจะหน้ามืดแล้วนะเดี๋ยวจะวูบแล้วนะ
ไม่เคยมีครับ
อยู่ดีๆก็วูบเลย
นะ
ได้ไปตรวจบ้างไหม
ไม่ได้ตรวจเลยครับ
ไม่กลัวเลย ไม่กลัวเลย ไม่ได้ไปหาหมอเลย
ไม่หาแล้วครับเห็นว่าผมจะซื้อยาทานเอง
เหรอ
ครับผม
ไปไปบอกร้านขายยาว่าไงอ่ะ
นี่บอกเขาว่า
วูบวูบอย่างเงี้ยนะ
ตาลาย
อ่าฮะ
แล้วเขาก็จัดยามาให้ มันก็ไม่หาย
หมอตีใช่ไหมถ้าเกิดเราคุยอย่างนี้เขาเรียกหมอตีใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นเป็นแบบนี้มานานหรือเปล่า
ไม่นานครับเมื่อต้นเดือนนี่เองครับ
เพิ่งจะเริ่มเป็นด้วย
ครับผม
<laughs> ถามนิดหนึ่งนอกจากเป็นเกี่ยวกับเรื่องหน้ามืดแล้วอะไรแล้วเป็นอะไรอีกสุขภาพร่างกายเรา
ก็เรื่องริดสีดวงครับ
เป็นริดสีดวงด้วย
นะไม่ได้ครับ
ริดสีดวงเป็นมานานไหม
สิบกว่าปีแล้วครับ
เป็นมาสิบกว่าปี
ครับผม
อาการเป็นยังไงบ้างริดสีดวง
บางทีเลือดมันไหลครับดีครับถ่ายนี่ เลือดมันไหล
ครับ
เอามือไปแตะดูที่แรกไม่รู้ว่าเป็นเอามือไปแตะดูมันเป็น ตูดไก่
หมายถึงว่ามันมันเวลาถ่ายมันออกมาด้วย
นั่นแหละครับใช่ครับ
อ่าฮะออกมาข้างนอกเลย
เหมือนเหมือนตูดไก่มันแหลมมา
อ่าเหมือนมันงอกออกมาใช่ไหม
ใช่ครับ
งอกออกมาจากขอบขอบก้นขอบขอบทวารหนัก
ครับผม
แล้วมันออกออกมาเนี่ยเราต้องยัดกลับเข้าไปหรือปล่อยให้มันมันอยู่อย่างนั้น
บางทีก็ยัดครับบางทีก็ยัด
สวนกลับขึ้นไป
มือ มือยันเข้าไป
แล้วเวลาเวลาเกิดเกิดปัญหาตรงนี้มาสิบกว่าปีเนี่ยดูแลร่างกายยังไงดูแลปัญหานี้ยังไง
นี่มีครับผมก็มาอ่านนั่งดูโทรทัศน์นะ
ไม่แต่ก่อนเดิมอ่ะตั้งสิบกว่าปีอ่ะ
มันก็อย่างนั้นครับก็ปล่อยหายไปเรื่อยมันก็ปล่อยละหายารักษาก็มันก็ไม่หาย
รักษามาเยอะไหม
ไม่ไม่เยอะครับไม่ค่อยหาหมอผม
ไม่เคยหาหมอ ทำไมถามก่อนทำไมไม่ไปหาหมอ วูบก็ไม่ไปตรวจ
มันรำคาญที่หาหมอทีโอ้โหต้องมานั่งรอ
หมายถึงว่าเบื่อไปนั่งเข้าคิวรออะไรพวกนี้เนาะ
เบื่อเป็นชั่วโมงกว่าจะได้คิว กว่าจะได้คิวมาผมรำคาญอย่าได้คิวเดี๋ยวไปโน่น ไปที่โต๊ะโน่นโต๊ะโน่นไปหาหมอโน่นเอง
อ๋อชี้ไปเรื่อยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ผมก็ปวดหัว
อือฮึ
แต่เมื่อสุดมาหาศึกษาหายากินดีกว่า
ก็เลยไม่ได้ไปหาหมอเลย
เลยไม่ได้หาหมอ
นี่นี่คืออารมณ์ของการไม่อยากไปหาหมอเพราะว่าพอไปแล้วไปเข้าต้องไปรอนั่งหน้าโต๊ะนี้จากโต๊ะนี้ไปโต๊ะนู้นจากโต๊ะนู้นไปไปเรื่อยไป
ครับ บางทีไปครึ่งวันครึ่งวันนี่ไม่ได้เลยเลยยังไม่ได้ยา
ยังไม่ได้ตรวจด้วย
ครับ
ไปนั่งรอเฉยๆ
นั่งรอเฉยๆโน่นก็นัดบ่ายสาม
โอ้โห
มาไปเช้า
แล้วเราคนทำงานเนาะ
นะครับ ครับไปตั้งแต่ตีห้า อยากจะกลับเช้าไงเดี๋ยวจะมาทำงานที่นั่น
อ๋อเราอะอยากจะไปเร็วแล้วก็กลับเร็ว
ครับ
จะได้กลับมาทำงานอีกแต่สถานการณ์ไม่ใช่เป็นแบบนั้นบ่ายสามกว่าจะได้ตรวจใช่ไหมก็เลยไม่อยากไปเลย
ครับ ไม่อยากไปเลย
อีกอย่างหนึ่งที่แว่วๆมาบอกว่ามีปัญหาด้วยเรื่อง
หาทางเพศจะ นั่นก็ไม่ค่อยทำงานไม่มีอะไร
มันก็เป็นเรื่องปกติที่ว่ามันหยุดทำงานมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้หกสิบแล้วนะ
ครับ
อ่าฮะมันหยุดทำงานมาตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่ตั้งแต่นานตั้งแต่ห้าสิบประมาณห้าสิบห้าสิบกว่า
จะเริ่มหยุดแล้วใช่ไหม
ครับ
มีความรู้สึกจริงๆเราเราถ้าเกิดพูดถึงอารมณ์ภายในเนี่ยแสดงว่า ยังยังมีความต้องการทางนั้นอยู่บ้างแต่สภาพร่างกายไม่เอื้อ
ครับผม นะมันไม่ให้
มันไม่ให้เลย
มันไม่ให้
อือฮึ สามโรคเลยนะที่เป็นอยู่เนี่ย
ครับ
เห็นว่ามีอาการปวดเมื่อยเจ็บอะไรบ้างไหม
เมื่อย คอที่คอนะฮะพอนอนขึ้นมา
ที่คอ ครับ
ปวดเมื่อย ยังหาอะไรแล้วก็หาอะไรมาทางก็ไม่มี
เรียกว่าพยายามหาวิธีการดูแลเหมือนกัน
ครับผม
เจอมั้งไหมถามจริงๆ
ไม่เจอ
<laughs> ไม่เจอ ไม่เจอเลย
ไม่เจอ แล้วก็มานั่งดูโทรทัศน์ไปเราติดจานดาวเทียมเนี่ยถึงไม่เจอ
อ่า
ธรรมดาดูโทรทัศน์ธรรมดามันไม่มี
สามารถเจเก้าไม่มีหลัก
ไม่มีครับ
ต้องมาดูดาวเทียมนี้ เอ็ม วี ที วี Star Channel เจอแน่นอน
ครับผม แล้วมาเจอตัวนี้ ลองสั่งให้เนี่ยมากินครับ
เจอดูรายการตอนนั้นเขาเขาคุยถึงเรื่องเคสอะไร
เดี๋ยวคุยเรื่องอะไรเคสนี่ครับ
จำได้ไหมพอจำได้ไหม
ใจใจพอ
ไม่แม่คนป่วยเป็นโรคอะไร
เลิกเก้าครับ
เป็นโรคเกาต์
ครับ
ดูแล้วเนี่ยวันนั้นที่เห็นคนเป็นโรคเกาต์แล้วเขามาพูดมาคุยมาอะไรเชื่อไหมถามจริงก่อน
ผมก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งครับ
เพราะยังไม่ได้ลอง
ยังไม่ลอง
จะไปเชื่อหมดก็ไม่ได้เดี๋ยวจะถูกหลอกอีก
ไม่ใช่ ใช่ครับไอ้กลัวเรื่องนี้กลัวถูกหลอก
กลัวโดนถูกหลอก
แต่ผมไม่กลัว
อือฮึ
ผมนั่งดูผมก็ศึกษามาเรื่อย
ว่าจริงเปล่าดูรายการกี่ครั้งกว่าจะโทรเข้ามาในในบริษัท
คนเดียวครับครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียว
ฮะ
วันนั้นผมออกด้วยหรือเปล่า
ออกครับ
ผมเป็นคนสัมภาษณ์เนาะ
ครับผม
พอเอ่อเห็นว่าคนที่มีปัญหาเรื่องเกาต์ใช้แล้วดีขึ้น
ครับ
ก็เลยอยากลอง
อยากลอง
โทรเข้ามาบอกว่าไง
หรือมาบอกสั่งยาครับ
ไม่ได้บอกอาการเขาเลยเหรอ
ไม่ได้บอกครับ ไม่บอกผมผมสั่งไปกินเอง
อ๋อ ขอขอลองหน่อย
ผมลอง ขอลองเอง
อ่าฮะ ได้ข่าวว่าให้ทีมงานไปส่งที่บ้านด้วยนะ
ครับผม บอกว่าของแพงผมก็ลอง แต่ว่าแพง
เดี๋ยวแพงเหรอสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ย
ก็แพงครับ
สิบวันเนี่ยนะ
ที่นั่นที่นั่นนะมันแพง โอ้กินขวดโอ้เขานึกว่าขวดใหญ่ที่ซื้อไปเนี่ยนะเอาขวดแล้วเขารู้บอกแพง
<laughs>
เขาก็นึกว่าขวดละร้อยกว่าบาท
เพราะเพราะยังไม่ยังไม่เห็นคุณภาพมัน
ครับผม
ก็ก็เลยมีความรู้สึกว่าแพงมากแต่ที่เราเคยรักษามาเยอะแยะมากมายไก่กองแล้วเราไม่หายเนี่ย
ครับ กินอย่างนี้แหละมันไม่แพงเลยครับ
ตอนนี้ไม่แพงซะแล้ว
ที่จริงไม่แพงครับบางคน
ทานเข้าไปวันแรกสองวันแรกเริ่มอาการแรกก่อนไอ้พวกหน้ามืดหน้าอะไรเนี่ยเป็นไงบ้างอาการเป็นไง
ขวดเดียวนะครับ ผมกินสามวันครับมากินตอนเช้าผมก็ดึกครับ
ไม่ได้ไม่ได้ใส่ช้อน
ให้ช้อนครับ
ยกเอาเลย
ยกก็ดึกครับ แล้วก็ปล่อย แล้วสามขวดสามพันขวดหมดขวดครับ
สามวัน เขากินสิบวัน แล้วเป็นไงพอสามวันแล้วอาการเป็นไง
ผม ผมไม่รู้ครับผมอยากผมหายเนี่ยผมว่าเอาเอากึบก็กึบผมก็กระดก เขาถามว่ากี่วันขวดสามวันนะครับ สามวันครับ
เขา เขาเขาไม่ร้องโอ้เลย
ครับ ไม่ร้องครับเขาบอกอะไรกินอย่างนี้อะไรขวดสามวันละสองร้อยห้าสิบ แฟนเขาว่าผม
อ่าฮะ
เดี๋ยวบอกเอ้าโอ้อยากให้มันหายนี่หมดก็หมดที
อ่าฮะ
แล้วหมดเนี่ยเหมือนกันเนี่ยสี่ขวดผมก็กินอย่างเงี้ย
เหรอ
ครับผม
ขวดละสามวันเนี่ยนะ
ครับผม
เดี๋ยวกลับไปนี่ขอใหม่นะขอเป็นหนึ่งเจ้าจาน ไม่ต้องไม่ต้องกระดกแล้ว เพราะว่ามันเปลืองเขาดื่มได้สิบวันนะ
แต่สำหรับผมมันไม่เปลืองครับ
เอาอยากให้กินสุขภาพร่างกายจะได้ดี
อยากกินนั่น ครับครับ
เป็นไงบ้างพอก็กินเข้าไปช่วงแรก
ดีครับโรควูบโรคตาลายนั่นหายเลยครับ
จริงๆที่วูบวูบทุกวันนะ
ไม่ไม่ทุกวันครับเป็นบางหนบาง บางทีผมเดินไปนี่มันเวียน
มึนหัวเวียนเวียนอย่างเงี้ยนะอ่า
ตาลายครับครับครับ
แล้วพอใช้ไปสามวันสี่วันแล้วตอนนี้อาการตั้งแต่วันที่ใช้ใจชัยมากี่วันแล้ววันนี้ ถึงเดือนยัง
มันก็ ถึงถึงเดือนแล้วครับ
มีวูบอีกไหม
ไม่มีครับ
ยังไม่วูบอีกเลย
ไม่มีครับไม่มีอาการนั้นไม่มีเลย
อืม นอกจากใจชัยแล้วใช้ตัวไหนอีก
ใช้เกลือกาวเกลือแดงครับ
กวาวเครือแดงตัวนี้
ครับผม
ครับผมไอ้กวาวเครือแดงนี่แสดงว่ามีการแนะนำไปเรื่อง
นั่นแหละ เนี่ยเขาให้กินควบกับตัวนี้แล้วก็
อ่า จะได้จะได้ เสริมสมรรถภาพด้วย
อ่าแล้วก็
บำรุงหัวใจปอดม้ามตับไต
ได้ แล้วก็ให้หนังสือตัวนี้ไปด้วย
อ๋อเขาให้เอกสารไป
ครับผม
เราเลยสั่งมาทีหลัง
ครับ
สเปรย์หยกเทพไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องคอเมื่อยเครื่องเลยดีไหมดีไหมสเปรย์หยกเทพ
นอน ดีครับ มาใจเช้ามาเนี่ยปวดคอเอามาฉีด ไม่ต้องนวด
ไม่ต้องนวดด้วย
ครับ
ไม่รบกวนคนที่บ้าน
ไม่มีครับ
<laughs>
แล้วก็บางทีแขนบางทีเมื่อยมาเดินมากๆขา
ก็ฉีด
แบบ
กี่นาทีรู้ผล
มันก็แสบเลยบอกแล้วว่า พอฉีดไปมัน
มันแสบหรือมันเย็น
มันแสบแบบ
เหรอ
แสบเป็นกัน
อ๋อแสบรวมกัน
พวกนี้ทำไมไม่หายไม่มีแสบมีกันครับ
อื
เป็นยาพวกอื่นเนี่ย
ม เฉยฉีด
ทาเท่าไรก็ไม่แสบไม่มีอะไรแค่ทาแล้ว
ไม่มีปฏิกิริยา
ไม่มี แต่ยาพวกนี้ตา